ที่สองนะครับเราจะมาแกะกันเลยนะครับ นี่จะหลังจากเราแกะเกือบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาซี่โครงของมันออกมานะครับเนี่ย แกะทีไรมันก็เออเกือบพัง เฮ้ยโอ้ยรู้แล้วมันจะเป็นไอ้นี่ เนี่ยโอ้ยเห็นไหมมันเห็นสีแดงไหม
ต้องแช่น้ำไม่ใช่เหรอ อ๋อ
หืม
ตัวเนี้ยเขาให้เจาะไข่
เจาะไข่แล้วมันจะมี
เจาะไข่อะ
ไอ้นี่อยู่ข้างใน อยู่ข้างในตัวนี้
อ่ะ อย่างระมัดระวังแล้วนำลูกอ่อนมาระบายสีได้ตามต้องการ ให้ระบายสี ไม่ได้ให้ขุด เอามาระบายสี หาสีมาระบายเอา
แป๊บนึง ถ้าอยากให้มันสะอาดมันต้องไป
ควรใช้น้ำหยอดด้วยเพื่อให้ขุดได้ง่ายขึ้น
เออปะ
ปะ ตามไปเลย
ไปกันเลย
วันนี้ก็มีอุปกรณ์นั่นก็คือน้ำ
นี่ครับ มันจะเป็นตัวสีแบบเลยมันเปลี่ยนสีเลย
มีอะไรติดด้วย อะไรติดอ่ะ
ขี้หมา
อืม ทำไมมันติดได้วะ เขาให้เอาสีน้ำมาระบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันใน
อุ้ย
เดี๋ยวในเจอเจอกันใน อี พี สามครั้งหน้านะ น้องแอลบ๊ายบายหน่อยครับ น้องแอลบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเงยหน้าขึ้นหน่อย
บ๊ายบาย